ไลฟ์ของผมไม่ธรรมดาครับ เปิดเพลงจากอีกเครื่องได้ แถมตอนพูดก็ยังเบาเสียงเพลงให้อัตโนมัติ และยังสามารถกดเสียงเอฟเฟกต์สร้างสีสันให้กับไลฟ์ของผมได้อีก Audio Interface Model วัน พร้อมกับไมโครโฟน AS1 ตัวช่วยที่จะทำให้ไลฟ์ของท่านไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ไมโครโฟนคุณภาพสูง รับเสียงพูดได้ดังชัดเจน และช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากๆ สวัสดีครับ ผมไอครับ
ผมคือเสียงรบกวนครับ
สวัสดีครับ ผมไอครับ สามารถเปิดเพลงหรือเสียงต่างๆ จากมือถืออีกเครื่องได้ ทั้งแบบต่อสายและบลูทูธ และในขณะที่พูดเสียงขึ้นมา เสียงเพลงต่างๆ ก็จะถูกลดเสียงให้เบาลงเอง เพื่อให้ได้ยินเสียงพูดได้ดังชัดเจนทุกคำครับ ใช้ง่ายไม่ซับซ้อน ทั้งเสียงพูดและเสียงเพลงที่ต่อเข้าไปยัง Audio Interface จะสามารถส่งออกไปยังสมาร์ทโฟนผ่านช่องแจ็ค สามจุดห้า และคอมพิวเตอร์ผ่านช่อง ยู เอส บี เพื่อนำไปไลฟ์สดได้ทันทีครับ อีกทั้งยังสามารถกดเล่นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อสร้างอารมณ์ร่วมให้กับไลฟ์ของคุณได้อีกด้วยครับ
อารมณ์ร่วมที่ว่าตัวเปียก ๆ ปะ
นั่นมันน้ำท่วม
มีโหมดดัดเป็นเสียงต่างๆ ได้ เจ็ด แบบ โหมดเสียงปกติ โหมดร้องคาราโอเกะ โหมดเสียงพิธีกร
โหมดดัดเสียงเป็นผู้ชาย
โหมดดัดเสียงเป็นผู้หญิง
โหมดดัดเสียงเป็นเด็ก
โหมดดัดเสียงเป็นหุ่นยนต์ สามารถต่อหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้แบบเรียลไทม์ หมดกังวลเรื่องปัญหาของเสียงไปเลยครับ สามารถปรับระดับเสียงต่างๆ แบบแยกส่วนได้ ทั้งส่วนของไมโครโฟน ส่วนของเพลงจากอุปกรณ์อีกเครื่อง ส่วนของ Echo และส่วนของหูฟังหรือลำโพงที่มอนิเตอร์อยู่ อุปกรณ์มีแบตในตัวใช้งานต่อเนื่องได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมง พร้อมมีจอแสดงสถานะแบตเตอรี่ ขนาดเล็กน้ำหนักเบา พกพาไปไลฟ์สดได้ทุกที่ทุกเวลาครับ Audio Interface Model วัน พร้อมกับไมโครโฟน AS1 ทั้งชุดเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถสอบถามแอดมิน หรือเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน AIMAN Shop นะครับ ท่านสามารถกดติดตามเราเพื่ออัปเดตของเล่นใหม่ได้ทาง YouTube ช่อง AIMAN Studio และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ